โอเคยังป๊อตเสียงเสียงออกยัง ตอนนี้ตอนนี้ได้ยินยังครับ
โอเคยังป๊อต เสียงเสียงออกยัง
สักครู่สักครู่เข้ามาคอมเมนต์หน่อยครับกดไลค์กดแชร์ช่วยกันครับช่วยกัน
ตอนนี้ตอนนี้ได้ยินยังครับ
เสียง
โอเคยังป๊อต เสียงเสียงออกยังสักครู่สักครู่เข้ามาคอมเมนต์หน่อยครับกดไลค์กดแชร์ช่วยกันครับช่วยกัน
มันจะ delay หน่อย อ่าโอเคนะครับ สี่คู่วันนี้ประเด็นกระแสดราม่านะครับ อย่าว่าดราม่านะครับก็เป็นเป็น ธรรมดาครับผมมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่ที่เวลามวย <laughs> พอมี อ่าพอมีมวยนะครับกลับมาทำการแข่งขันเนี่ยนะครับก็ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับก็ถือเป็นบรรยากาศเก่าๆนะครับที่ ชกเสร็จนะครับผลการชกเนี่ยไม่เป็นดังหวังที่เราเชียร์ไว้ที่เราที่เราแอบเชียร์ไว้เนี่ยนะครับมันก็จะลักษณะอย่างเงี้ยนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกตินะสำหรับผมนะถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ให้ มันไม่ได้กลิ่นอายแบบเนี้ยมามานานนะครับมาหลายเดือนบางทีมันก็ เซ็งนะครับเดี๋ยวผมไล่อ่านคอมเมนต์นะพี่ผมอ่านทุกคนนะครับผมอ่านทุกคนนะครับสักครู่นะผมกดแชร์อยู่ เพราะว่าผมเพิ่งจะทำนะครับรายการใหม่เพจใหม่อย่างเงี้ยผมก็เพิ่งจะทำ นะครับ ผมก็เพิ่งจะทำนะครับก็ฝากพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับช่วยกดแชร์หน่อยแล้วก็ ช่อง YouTube นะครับใครที่รับชมสดๆอยู่ทางหน้า YouTube เหมือนกันนะครับข่าวสารวงการมวยกับริท เสรีไทยตอนนี้ไลฟ์สดอยู่สองช่องเลย นะครับสองช่องทางเลย นะครับเดี๋ยวเริ่มสวัสดีก่อนครับเดี๋ยวไปกันที่หลังเกมครับ สวัสดีคุณนพครับสวัสดีครับ คุณขุนพลนะครับบอกว่า ไม่มีเสียงนะครับมีแล้วนะครับตอนนี้เสียงออกแล้วนะครับ คุณณัฐวุฒินะครับบอกว่าไม่มีเสียงปรับปรุงให้แล้วครับปรับปรุงให้แล้วนะครับ สวัสดีป๊อตด้วยนะครับเปิดเสียงหน่อยเปิดเสียงแล้วนะครับ อ่าเสียงชัดเจนแล้วเสียงมาแล้วครับขอบคุณทุกทุกคอมเมนต์นะฮะผมอ่านทุกอันครับผมอ่านทุกมันนะครับ อ่ะนะครับเพื่อวันนี้จั่วหัวไว้อย่างเงี้ยนะครับจั่วหัวไว้อย่างนี้เลยว่าพลิกนรกแตกครับโดนนับกลับมาชนะ นะครับ คุณคุณตุ้ยนะครับโชติช่วงบอกว่าแชร์แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวไปดู สักครู่นะครับ เดี๋ยวไปดูที่คู่มวยครับผมไลฟ์สดอยู่ นะครับเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ หวัดดียาด้วยนะครับหวัดดีบางยาด้วยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับให้ระบบมันลงตัวนิดนึงนะใจเย็นนะมือใหม่นะครับ อ่ะนะครับไปดูคู่มวยกันหน่อยครับ วันนี้สรุปผลมวยครับสี่คู่นะครับมีดังนี้ครับ สี่คู่ครับวันนี้ถือว่า สนุกเลยแหละครับ นะครับคู่แรกครับคู่แรกนะครับวันนี้เป็นเจ้ายอดศิลานะครับ ยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์นะครับวันนี้ก็โอ้โห ได้เปรียบเขาบอกว่าวันนี้ยอดศิลาเนี่ย จะแพ้เนี่ยโอ้โหต่อยยากกว่านะ กระแสการเล่นก่อนชก สามหนึ่ง นะครับก่อนชกนะครับห้าสอง สามหนึ่งอ่ะ สามหนึ่งได้เสียกันตรงสามหนึ่งอ่ะ นะครับได้เสียกันตรงสามหนึ่งนะครับ ขึ้นมาก็ ก็มีแต่ไหลต่อนะครับลองคนลองน้อยนะครับ คนลองน้อยนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะผมเอารูปขึ้นอยู่นะครับสักครู่นะ คนลองนี่แหม ลองนี่บอกว่าโบนะครับบอกว่าโบนะครับคนลองบอกว่าวันนี้โบนะครับดูว่าสู้ไม่ได้กันทั้งนั้นนะครับสำหรับคู่แรกนะ สำหรับ คู่ หนึ่งนะครับ เดี๋ยวราคาต่อรองเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ผมกำลังหาอยู่ รูปมันหายนะครับเตรียมมาอย่างดีเลย รูปหายนะครับเอ้านะครับคู่แรกครับเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังใครที่พลาดตกหล่นนะครับไม่ได้ ไม่ได้ดูนะครับการ มวยชกเนี่ยวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ฟังนะครับคู่แรกขึ้นมาเนี่ยราคาอยู่ที่ทางฝั่งของเจ้ายอดศิลาครับเนื่องด้วยทุกสายรายงานครับว่ายอดศิลาวันนี้การเตรียมตัวการเตรียมพร้อมดีกว่านะครับดีกว่า ก็ราคาเลทก่อนชกก็สองหนึ่งห้า สองสามหนึ่งตามข้อมูลครับที่ได้ได้กันมา ฝั่งแดงนี่เขาบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนเทรนเนอร์ด้วยนะครับเพิ่งเปลี่ยนเทรนเนอร์ด้วยการฟิตซ้อมเนื้อตัวดูไม่ดีเลย วันนี้ถนนทุกสายครับชี้ไปที่ยอดศิลา ราคาขึ้นมายกหนึ่ง สองหนึ่งห้าสองนะครับสามหนึ่งสี่หนึ่งหมดสามยกก็ไหลต่อไปเรื่อย นะครับคู่นี้ก็ต่อยไปต่อยมาก็ ก็อย่างที่บอกนะครับอย่างที่ทราบกันทุกคนแหละนะครับคนฟังหูคนเล่นมวยเนี่ยคุณดูข่าวดูอะไรก็รู้นะครับว่าการเตรียมตัวการเตรียมพร้อมเนี่ยมันดีกว่าแล้วเจ้า ยอดศิลาหรือว่าน้องเอ็มพอบุญสิทธิ์เนี่ยไอ้ตัวนี้ฝีมืออยู่แล้วครับมาเจอมวยอย่างเจ้าแดงเนี่ยนะครับซึ่งเป็นมวยยืนจ้องยืนเตะด้วยกันเนี่ย สภาพร่างกายดีกว่ามันไม่กลัวครับ วันนี้น้องเอ็มถือว่าเจ้ายอดศิลานะครับ โชว์ฟอร์มถือว่าสวยงามนะครับ สวยงามนะครับก็หลักเหลี่ยม ไอ คิว ฝีมือนะครับดูดีกว่าเตะซ้ายนี่เข้าทุกเม็ดนะครับเขาบอกว่าภาษามวยเนี่ยเขาบอกว่าเตะสิบเอ็ดเตะสิบทีเข้าสิบเอ็ดทีเลยนะครับประมาณนั้นนะครับเจ้าคู่แรกนะครับนะฮะซ้ายนี่เนียนนะครับอย่างเงี้ย เตะดักเตะดักต่อยเข้าป้ายไปนะครับคู่แรกนะครับ คู่ที่สองครับเดี๋ยวมาดูกันคู่คู่ที่สองฮะ คู่ที่สองนี้นะครับดูว่าจะไม่พลิกนะครับเปิดหัวเนี่ยสองหนึ่งนะครับก่อนชกนะครับเลทเนี่ยเจ้า ฉัตรเพชรนะครับเป็นต่อถึงสองหนึ่งห้าสองนะครับดูว่า เจ็ดสี่สองหนึ่งประมาณนั้นเลทนะครับ แต่ขึ้นมาราคาไม่ใช่อย่างนั้นครับขอโทษครับไอ้เจ็ดสี่สองหนึ่งเนี่ย แม่มันไม่มีครับ ขึ้นมานี่ห้าสี่สามสองแย่งกันลองทั้งตู้เลย นะฮะคู่คู่สองเนี่ยเจ้าฉัตรเพชรกับรักสมหมายราคาวันนี้รักสมหมาย เนี่ยผมดูมันต่อยมาหลายไฟนะรักสมหมายเนี่ยราคาวันนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นภาษามวยนี่ต้องบอกว่าโคตรสู้เลยนะครับผมไม่ใช่นักข่าวนะผมไม่ได้รายงานแบบนักข่าวผมก็พูดแบบภาษาเซียนนะครับที่ที่เราเข้าใจกันง่ายๆนะครับ เราผมไม่พูดไม่เป็นไอ้ภาษานักข่าวแต่ผมพูดภาษาเซียนเนี่ยนะครับพูดง่ายๆเนี่ย ขึ้นมาราคาโคตรสู้เลยรักสมหมายวันนี้โอ้โห ห้าสี่แย่งกันลองสามสองแย่งกันลองฮะ รักสมหมาย พับเดียวราคาข้ามไปเสมอเสมอน้ำเงินเสมอรักสมหมายเลยจากเลทเจ็ดสี่สองหนึ่งนะครับพอขึ้นมาราคาเป้งแย่งกันลองพอแย่งกันลองลองไม่ติดไอ้รักสมหมายทำได้เตะขวาใหญ่ๆลูกใหญ่ๆเพราะตัวใหญ่ นะครับเพราะว่าเจ้าฉัตรเพชรเนี่ยข้อมูลที่ได้มากันเนี่ยนะครับในหูในสายของทุกสายเนี่ย บอกว่าฉัตรเพชรขาดจุดแปดรูปร่างเล็กกว่าเสียเปรียบเวทนะครับ ก็ทำให้ราคารักสมหมายวันนี้มันสู้ พอรักสมหมายมันใหญ่พอมันเดินทำได้มาเตะขวาเข้าไปเปี้ยงเปี้ยงนะครับราคากลับมาเสมอที่รักสมหมายครับ นะครับสนุกแหละครับคู่นี้เกมการชกผมบอกว่าผิดคาดนะครับสนุกหลายคนมองว่า หลายคนมองว่ารักสมหมายสู้ไม่ได้สมองมวยสู้ไม่ได้แต่วันนี้เตรียมตัวเตรียมพร้อมมาถือว่าแกร่งถือว่าดี ราคาหมดสามยกราคาอยู่รักสมหมายนะใช่ป่ะป๊อตถ้าผมจำไม่ผิดนะราคาน่าจะอยู่รักสมหมายนะครับประมาณ รักสมหมายมีเป็นต่อแพงด้วยสามสี่หนึ่งด้วยกาอากาศสี่ห้าหนึ่งทำท่าเตะก้านคอเมา เมา นะครับ คนจะดูว่าฉัตรเพชรจะเตะก้านคอรักสมหมายแต่วันนี้ขอโทษครับรักสมหมายครับพก ไอ คิว มาด้วยวันนี้ล่อก้านคอฉัตรเพชรหลายทีนะ ฉัตรเพชรเผลอๆได้โดน โดนก้านคอไปหลายทีนะวันนี้นะครับโดนเมามีอาการหลายทีแต่ว่าพอเวลาหมด เบียดเหนื่อยต่อเหนื่อยเบียดต่อเบียด นะครับรักสมหมายไปถอย นะครับราคาหมดสี่ยกเนี่ยดูแพ้เยอะนะยกสี่เนี่ยนะครับ หมดสามยกเจ็ดอ่าเจ็ดสี่สองหนึ่งนะรักสมหมายเป็นต่อ หมดสามยกแต่หมดสี่ยกเนี่ยไอ้เจ้าฉัตรเพชรเนี่ยออกมาเปิดเกมจากที่ถอยมาสามยกมันดันออกมาเตะเดินต่อยเดินเตะเดินต่อยรักสมหมายเปิดตำรารับไม่ทันเพราะว่ามันต้องไล่ นะครับมันต้องไล่แต่คราวนี้คู่ต่อสู้เนี่ยชิงเบียดเบียดเดินก่อนพอเบียดเดินก่อนไอ้รักสมหมายทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนี้ <laughs> รักสมหมายแล้วประกอบกับที่มันหมดแล้วหมดทั้งคู่ด้วยคู่เนี้ย หมดทั้งคู่ครับ คือหนึ่งมวยหยุดนานสองจากที่ผมเคยไปสัมผัสนะนะนัดแรกนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เขาให้ให้ความอนุเคราะห์ให้ความช่วยเหลือนัดแรกที่ไปต่อยที่ฝนจางเนี่ยผมเคยเข้าไปภาคในเวทีอยู่นัดหนึ่งแล้วผมสัมผัสกับเวทีเนี่ยแม่งโคตรร้อนเลย นะครับเวทีมวยฝนจางชลบุรีเนี่ยโคตรร้อนเลยข้างบนแม่งเป็นหลังสังกะสี ล้อมด้วยสังกะสี บรรยากาศอากาศอย่างเงี้ยร้อนแล้วมวยเนี่ยมันหยุดไปนานล่อแร่ทั้งคู่ครับปลายยกสี่ก็ทุลักกับทุเลแล้วครับทำท่าจะหมด นะครับทำท่าจะหมดทั้งคู่แต่รักสมหมายเนี่ยมันเป็นมวยที่ใช้กำลังนะในมุมมองผมนะ เป็นมวยที่ใช้กำลังพอมวยใช้กำลังเนี่ยมันเหนื่อยกว่าดิเหนื่อยตอนเหนื่อยแต่นี่มวยฝีมือกูเตะกูถอยกูถีบอาวุธกูเยอะกว่าไอ้รักสมหมายต้องเข้าไปจับเข้าไปคว้าอย่างเดียวมันใช้แรงเยอะ ทำให้ยุบย่นนะครับบางคนบอกทำไมไม่เดินอ่ะรักสมหมายทำไมไม่เดินเล่นแล้วก็มันเดินไม่รอดแล้วมันเหนื่อย นะครับถ้าใครเคยชกมวยเนี่ยมันรู้ครับมวยหยุดไป สามสี่ เดือนเนี่ยกลับมาต่อยเนี่ย ร่างกายคนมันมันไม่เหมือนเดิมหรอกครับเราต้องเข้าใจธรรมชาติของมันด้วยแล้วไม่ใช่ว่าโอ้ยไปว่าเด็กเอ้ยทำไมมึงเป็นอย่างงู้นทำไมไม่ไม่เดินไม่ไหวจริงๆนะร่างกายโคตรร้อนเลยอย่างที่ผมบอกครับ นะครับอย่างที่ผมบอกอากาศร้อนมากนะครับในเวทีมวย อ่าฝนจางเนี่ย นะครับก็หูคู่นี้พลิกไปอุตลุดครับราคา ยกห้าเนี่ยราคายังรอรักสมหมายนะ แปดแย่งกันลองห้าแย่งกันลอง นะครับแต่ว่ามันแพ้จริงถ้ารักสมหมายนะยกห้านะออกมาฟัดสักชุดหนึ่งนะตีจัดจะสักชุดสองชุดนะ ข้ามแน่ ราคาโคตรสู้เลยขนาดหมดสี่ยกดูแพ้เยอะนะ ยกห้าออกมาก็โดนเหมายกอีกโดนเตะโดนต่อยแต่ราคาไม่ไปอ่ะ เนี่ยคือคือเสน่ห์นะในแบบระบบปิดครับจบไปสองคู่นะครับเดี๋ยวไล่อ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะฮะช่องใหม่นะครับฝากด้วยนะครับ ปกติจะเป็นมวยเก่านะครับอันนี้มวยมาแล้วก็เล่นมวยใหม่นะครับผมได้หมดทั้งมวยใหม่มวยเก่า <laughs> นะครับ มั่วกันไปนะครับ เอานะครับคุณโชติบอกแชร์แล้วขอบคุณนะครับ สลามอะลัยกุมครับบังยาครับนี่น้องชายของบังตีฟครับตีฟตระกูลมวยนะครับก็ถือว่าเป็นอาจารย์ด้านนี้ผมนะเพราะว่าผมมาพากเป็นราคาต่อรองเป็นอย่างเดียวไอ้อย่างอื่นโซเชียลเนี่ยผมทำไม่เป็นเนี่ยเพิ่งจะปรึกษาปรึกษาบังตีฟนะตีฟตระกูลมวยครับถือว่าเป็นยูทูบเบอร์เบอร์หนึ่งครับสายมวยของเราเนี่ยคนติดตามช่องแกห้าหกแสน นะครับ สวัสดี คุณคมแฝกด้วยนะพ่อนะครับนี่เขาเป็นพ่อของพวกผมสมัยเรียนพละด้วยกันนะครับเป็นนักคมแฝกนี่ต่อยมวยเก่งนะเนี่ยนักคมแฝกสิทธิดุสิตเนี่ยนะครับผู้ช่วยของศึกเพชรยินดีเนี่ยใครไม่รู้นะแกต่อยมวยเก่งนะ นะครับสมัยผมเรียนหนังสือเนี่ย ลูกชายเขาเนี่ยลูกชายนักคมแฝกเนี่ยเป็นเพื่อนกับผม ชวนผมไปลงเดิมพันเขาต่อยอยู่แถวร้อยเอ็ด เดิมพันต่อยย้อนยุคเนี่ยนะครับเมื่อก่อนนะ น่าจะสิบปีได้มั้งพ่อแปดปีสิบปีได้นะครับ <laughs> ตอนต่อยเดิมพันตอนนู้นน่ะ นะครับใช้ได้เลยครับเป็นผู้ช่วยที่มีความรู้นะนะนะคุณแฝกสิทธิดุสิตเนี่ยเข้ามาอยู่กับทีมงานเพชรยินดีด้วยนะครับ คนจัดดีแต่กรรมการห่วยครับเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปครับเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปไอ้คู่นั้นผมรู้เม้นอย่างนี้เนี่ยผมรู้เลยว่าจะเป็นคู่นั้นนะครับ สวัสดีพี่พิลมนะครับบอกว่าพี่พิลมธรรมเพชรแชร์แล้วขอบคุณครับพี่ นะครับ แอดมินเสรีไทยนะครับบอกว่า หมดสามยกเจ็ดสี่ห้าสามอ่ะโอเค ฉัตรเพชรวันนี้ก็อืดๆหยุดไปนานใช่ครับก็บอกแล้วว่าทุลักกับทุเลไง <laughs> พอยกสี่มันหมดด้วยกันนะครับมันหมดด้วยกันมันก็แย่นะครับเด็กอ่ะนะครับมาถึงคู่สามครับคู่ บอกว่าคู่ไฮไลท์วันนี้เลยครับ นี่ฮะยังยังกระแสดราม่ายังไม่หยุดครับ กระแสดราม่านี่ยังไม่หยุดเลยนะครับคู่สามครับ ราคาเปิดเมื่อเช้านี้นะครับเปิดเสมอนะครับอยู่ที่เจ้า ยอดเหล็กเพชรก่อนชกไหลไปประมาณสิบเก้าไม่เกินห้าสี่นะครับในเว็บนะในเว็บนะครับ เอ่อจะพูดยังไงดีอะนะครับค่อยๆไล่ไปแล้วกันขึ้นมายกแรกครับราคาเนี่ยยันกันมีแดงมีเงินได้ภาษาคนเล่นเนี่ยเขาบอกว่าได้เสีย นะครับได้เสียนะครับ ได้เสียเลยยันกันขึ้นมาเนี่ย ชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้นกันเลยครับเสมอกัน ได้เสียแต่เกมการชกเนี่ยมันเปลี่ยนอยู่อยู่ในยกที่สองครับ ยกที่สองราคา เจ้าเพชรมหาชนเป็นต่ออยู่นะ ยกหนึ่งอ่ะช่วงกลางๆยกเป็นต่ออยู่นะครับ แต่ว่าโดนเตะขาทำท่าขาซ้ายเนี่ยนะฮะมีอาการเจ็บ ขาซ้ายเนี่ยใครที่ดูรูปดูอะไรเนี่ย นะครับต้องบอกว่า เพชรมหาชนวันนี้เจ็บขาตั้งแต่ยกหนึ่งแล้วเจ้า เอ่อ โดนเตะขานะครับคู่ต่อสู้นี่เตะขาเตะขาไปเรื่อยพอยกสองครับโดนขาจนมีอาการ นะครับแล้วก็โดนนับยอดเหล็กเพชรใช้โอกาสนั้นนะครับที่เจ้า เพชรมหาชนนี่เจ็บขา นะครับจังหวะนั้นก็โบกมาเหมือแดงนะครับแล้วก็เตะขานับนับลงไปก็ประมาณสิบหนึ่ง นะครับสิบหนึ่งมีสิบห้าหนึ่งแล้วแต่คนภาคนะครับแล้วแต่คนภาคแล้วแต่คนดูมวยนะครับเพชรมหาชนขึ้นมาก็ก็ตั้งหลักได้นิดนึงครับ แล้วก็หมดยก นะครับพอปล่อยตัวออกมายกสามครับยอดเหล็กเพชรเป็นต่ออยู่ประมาณไม่เกินห้าหนึ่งครับราคาที่ได้เสียกันจริงๆไม่เกินห้าหนึ่งที่เล่นกันจริงๆแต่ราคาภาคผมไม่รู้ นะครับผมไม่รู้ นะครับก็ได้เสียกันอยู่ที่ประมาณตรงนั้น ยังเชื่อว่ายอดเหล็กเพชรได้นับค้ำอะครับ นะครับแต่ว่าทุกคนที่ทุกคนรู้เนี่ยคือซ้อมน้อย การเตรียมตัวการเตรียมพร้อมนี่น้อยอาจจะหมดไปปลายแต่ราคามันได้นับค้ำ ยกสามออกมาครับเจ้าเพชรมหาชนครับ ไม่มีอะไรจะสู้ครับเดินออกมาฟัดออกมาคว้าครับ ตีตีตีนะครับเดินตีไปตีมาราคาก็ยังอยู่ที่ประมาณ สองหนึ่ง หมดยกอ่ะหมดสามยก ประมาณ สองหนึ่ง เต็มที่ นะครับพอออกมายกสี่ครับเพชรมหาชนเริ่มมวยเนี่ยมันมันต่อยกันเนี่ยมันรู้นะ นักมวยเนี่ยนะครับเวลาก็ชกกันเนี่ย มันรู้นะว่ายกเนี่ยไอ้นี่ยังแข็งอยู่เว้ยกูยังกดไม่ค่อยลงเว้ย แต่ผมรู้สึกว่าเพชรมหาชนเนี่ยปลายยกสามเนี่ยมันเหมือนรู้ตัวว่ามันเริ่มกด ไอ้เจ้า ยอดเหล็กเพชรลงแล้ว พอเลี้ยวแรงยอดเหล็กเพชรเริ่มน้ำมันจะหมดถังยกสี่ออกมานี่ ประมาณสองหนึ่ง ห้าสองสามหนึ่งประมาณไม่เกินนี้ ยอดเหล็กเพชรดับเครื่องชนครับ ตีตีแล้วมีศอกสลับฟันปุ้งเจ้า ยอดเหล็กเพชรเมา พอเมาเสร็จปั๊บ ราคาทำท่าลดครับ ลดหวบหวบนะครับ แล้วก็ยอดเหล็กเพชรโดนตีอยู่ข้างเดียวครับยกนี้ชัดเจนครับว่าแพ้เพชรมหาชนชัดเจนนะครับ ตีตีตีนะครับตีอย่างเดียว ทำท่าล่อแร่นะครับหมดสี่ยกราคาข้ามครับอยู่ไม่ได้แล้วนะครับคนที่เล่น เจ้ายอดเหล็กเพชรว่านี่อยู่ไม่ได้แล้วราคาข้ามกับอ่านอนาคตว่าจะหมดแรงแล้วแล้วหมดสี่ยกนะครับ อ้วกแตกคามุมอีกนะครับแทบอ้วกเลยครับ หมดเรี่ยวหมดแรงครับสำหรับยอดเหล็กเพชรนะครับราคาข้ามกลับมาอยู่ที่เพชรมหาชนครับ ประมาณแปดหนึ่งเอากลางๆครับเอากลางๆราคาพระเอาเอาสักแปดหนึ่งฮะแปดหนึ่งสิบหนึ่ง เพราะว่าดูว่า หมดแน่นอนครับยอดเหล็กเพชรแต่ที่ไหนได้ครับออกมายกห้าราคาจากประมาณแปดหนึ่งครับยอดเหล็กเพชร มีโอกาสครับใช้โอกาสทองครับโดยการไล่ต่อยครับมีฮุกหน้าฮุกท้องออกมาเจ้าเพชรมหาชนเมาครับ นะครับเมาไปสองสามทีนะครับโดนตรงไหนเมาตรงนั้นครับต่อยเตะต่อยเตะโดนศอกเมามีอาการราคาพลิกกลับมาครับมาอยู่ที่ยอดเหล็กเพชรประมาณสามหนึ่ง นะครับ ช่วงนั้นอ่ะต่ออยู่ประมาณ สามหนึ่ง ที่ผมจำได้นะประมาณ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง แล้วแต่หูภาคอย่างที่บอกนะครับแต่ว่าราคากลางนะครับประมาณ สามหนึ่ง ครบยกนะครับต่างคนต่างเต้น มึงเต้นกูเต้นมึงเต้นกูเต้นแต่ราคานิ่งอยู่ที่ยอดเหล็กเพชร สามหนึ่ง นะครับคู่นี้กรรมการชอบ <laughs> ชอบนะครับ ชอบไปที่เพชรมหาชนนะครับกรรมการก็ชอบนี่จังหวะที่โดนนับนะครับยกสอง จังหวะโดนนับ นะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยโอ้โหอีลุงตุงนางเลยนะครับยอดเหล็กเพชรล้มแล้วล้มอีกล้มแล้วล้มอีกนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับกรรมการเนี่ย ยกห้านี่ก็ยังเมาอยู่นะ ยกห้านี่เพชรมหาชนเมานะเมาหลายทีนะยกห้านี่เสร็จ ยอดเหล็กเพชรแพ้ยกเดียวคือยกสี่นะครับ ถูกไหมเราพูดกันตามตรง นะครับเราพูดกันตรงๆเนี่ยยอดเหล็กเพชรแพ้ยกไหนยกสี่แพ้เห็น ยกสี่แพ้เห็นแต่ยกสองได้ไปสองคะแนน ถูกป่ะยกห้าออกมาแพ้อีก ถ้าการให้คะแนนเป็นยกมีอยู่จริงในในวงการมวยนะ <laughs> นะครับมันก็น่าจะออกยอดเหล็กเพชร ในส่วนตัวผมนะนะครับในส่วนตัวผมมองว่า ยอดเหล็กเพชรมีชนะกับเสมอ เสมอได้ เพราะว่าเจ้านี่ก็ยำใหญ่เหมือนกันยอดเหล็กเพชรมันก็ออกลูกสารภาพ นะครับแต่ไอเรื่องให้ผมวิจารณ์กรรมการผมผมผมขอไม่ไม่พูดนะครับไม่ก้าวล่วง นะครับไม่ก้าวล่วงการไปพูดว่า ต้นออกอย่างนี้อย่างนี้นะครับมันก็มีมุมมองของเขานะครับกรรมการมีไว้มันก็ต้องเคารพมันก็ต้อง มันก็ต้องตามนั้นนะครับเขาตัดสินยังไงก็ต้องอย่างนั้นนะครับแต่ว่า ในส่วนคนที่มองแดงไม่แพ้ก็เยอะ เยอะมากด้วยโดยเฉพาะเฮียตีครับ เฮียตีนี่โพสต์เลยนะครับผมไม่ได้เอาไม่เอานั่นมา ไม่ได้ไม่ได้แคปจอมาเพราะว่า คำมันค่อนข้างจะหยาบนิดนึงนะครับเวลาผม ผมไป ลง YouTube เนี่ยผมจะโดนบล็อกเอานะครับผมจะโดนบล็อก นะครับก็เอาประมาณนี้นะครับเอาประมาณนี้นะครับ ส่วนคู่สี่นะครับคู่สี่นะครับ เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ คู่สี่นะครับถ่ายไม่จบใช่ไหมฮะอันนี้เอาจากข้อมูลจากหน้าเฟซผมคู่สี่รู้สึกว่าจะถ่ายไม่จบนะถ่ายไม่จบแต่ว่า เดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะครับคู่สี่นะแป๊บหนึ่งนะ คู่สี่ถ่ายไม่จบนะครับแต่ราคาต่อรองจำได้หมดครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับสักครู่ คู่สี่ราคาเนี่ยเปิดเปิดแบบผมงงนะ สิบเอ็ดแปดนะครับห้าสี่สิบเอ็ดแปดเปิดอยู่เพชรนาย่า นะครับเพชรนาย่าเป็นต่อ รูปร่างเล็กกว่าแต่ว่ากระดูกมันดีกว่า นะครับกระดูกมันดีกว่าราคาคู่นี้มันแปลกตรงไหนรู้ไหม มันแปลกตรงไหนไหม นะครับ ราคา ยกแรกเนี่ยอยู่เสมออยู่ที่เพชรนาย่าขึ้นมาเพราะว่าน้ำมือมันโคตรใหญ่เลย นะครับน้ำมือโคตรใหญ่เลย แล้วก็ยกสองกลางยกไปถึงปลายยกนะครับราคาเนี่ยกลับมาอยู่ นำขบวนแป๊บหนึ่งเสมอเสมอน้ำเงินเสมอนำขบวนแล้วก็ปลายยกสองเนี่ยนำขบวนแม่งมันโดนต่อยล้มทั้งยืนเลยบึ๊กต่อยไอ้เพชรนาย่าต่อยซ้ายเต็มปลายคางเลยล่วงลงไปคาหมัดล้มทั้งยืน ราคาเหวี่ยงกลับมาที่ เพชรนาย่าแวบหนึ่ง นะครับเหวี่ยงกลับมาเสมอแดงแล้วนั่งให้น้ำก่อนปล่อยตัวขึ้นยกสามราคาข้ามกลับไปนำขบวนเฉยเลยห้าสี่สามสอง นะครับ แฟนเซียนมวยนี่มันเก่งนะเราต้องบอกว่าเก่งนะเพราะมวยแล้วคนอื่นเนี่ยเขาอยู่หน้าตู้หมดถูกไหมต้องยอมรับไอ้ไอ้เรื่องนี้นะเซียนมวยนี่เก่งนะ นะครับเพราะว่าช่วงมักยกเนี่ยยังไม่รู้เลยรู้หัวรู้ก้อยเลยมันแล้วไม่อยู่ในเวทีด้วยตั้งราคาสามารถตั้งราคานำขบวน นะครับแล้วออกมายกสามนี่นำขบวนหูรูปร่างมันใหญ่กว่ายัดชัดเจนเลย นะครับ มันเดินคว้าเดินจับเดินยัดราคาก็ค่อยๆไหลไปสองหนึ่ง สามหนึ่งนะครับ แล้วด้วยความที่เพชรนาย่าก็สู้ได้ดีนะครับแต่ว่ามันเล็กอย่างที่ผมบอกว่ามันเล็ก นะครับเล็กกว่าเยอะ แทงไปแทงมาครับเพชรนาย่าต้านไม่ไหวฮะโดนน็อกไปในยกที่สี่ นี่คือคู่มวยช่องสามในวันนี้นะครับทั้งสี่คู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ให้นะครับ สี่เจ็ดสี่แปดให้ได้ยังไงครับผมนี่งงมากพูดถึงคะแนนนะนะครับ คุณอนุเทพนะครับยอดแพ้สามสี่ครับ ยกสามเออยกสามก็ก็ไม่ค่อยดีแล้วนะยกสามเออเออเออนะครับแล้วแต่คนมองพี่แล้วแต่คนมอง คนมอง คือคือผมอยากพูดยังไงเดียวคืออย่าไปตัดสินใจนะครับคือมีกรรมการมันก็มันก็ไม่ได้อะไรอ่ายกสามสี่ถ้ามองละเอียดนะสามสี่ไอ้นั่นอาจจะได้แต่ว่ายอดเหล็กเพชรมันก็โต้นะยกสามราคามันยังเป็นต่ออยู่นะ มันยังโต้นะแต่ยกสี่นี่แพ้แพ้จริงแพ้เถียงไม่ได้ด้วย นะครับแพ้เละเลย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยกูไลฟ์สดอยู่ <coughs> ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อ่ะนะครับคือยกยกสยกสี่เนี่ยแพ้แพ้เห็นนะยกสี่แพ้เห็นนะครับแต่สามนี่ยังพอพูดได้ว่าว่าว่ายอดเหล็กเพชรก็มีโต้ ถูกป่ะแล้วแต่มุมมองครับแล้วแต่มุมมองนะครับเด็กน้อยมันก็ดูออกว่ายอดเหล็กเพชรไม่น่าแพ้นะครับก็ <laughs> ก็ผมจะพูดยังไงดีอ่ะมันก็แล้วแต่มุมมองผมพูดอะไร แรงๆไม่ได้นะครับจะวิจารณ์อะไรมากไม่ได้เพราะสองฝั่งเขาก็มี เอฟ ซี เขาสองฝั่งแล้วผมคนเปิดหน้านะครับ พูดอะไรไม่ได้มากนะครับเพราะผมเข้าเวทีนะครับผมยังต้องหากินกับวงการนี้อีกนานนะครับผมขอพูด safe safe ตัวผมเองดีกว่านะครับก็แล้วแต่มุมมองครับแต่ส่วนตัวผมมองว่ายอดเหล็กเพชรมีโอกาสชนะกับเสมอครับผมพูดได้ผมพูดประมาณนี้ครับ นะครับ คุณณัฐวุฒินะครับบอกว่า คุณณัฐวุฒิบอกว่าแล้วแต่มุมมองนะครับก็มองได้พี่ก็มองได้แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้ามีคนในเวทีนะถ้ามีคนในเวทีนะ ผมว่ายอดเหล็กเพชรไม่ถึงแพ้ นะครับไม่ถึงแพ้ นะครับมวยหลายๆคู่เนี่ยไอตัวรองเนี่ยโต้มาโต้มาแต่ไอตัวต่อที่ว่าได้นับคำไว้มันทำนิดเดียวเนี่ย มันก็มันก็กลับมาเป็นตัวต่อในหลายๆคู่นะครับ นอกจากว่าไอตัวโดนนับเนี่ยนะครับ โดนเละเทะเมา ยำใหญ่อย่างนั้นซะมากกว่าถึงจะแพ้นี่ยกห้าออกมาก็ได้อีกชุดใหญ่ใส่สูตรนะ นะครับยกห้านี่เป็นของ เจ้า ไอ้นั่นแน่นอนครับ <coughs> ยกสองได้สองคะแนนแล้วยกห้าต้องมีคะแนนนะครับถ้าออกคะแนนนะต้องมีคะแนนหนึ่งก็ชนะ สามยกเนี่ยอ่าสองสองสามสามแต้มแล้วนะครับมีตุนในกระเป๋าแต่คะแนนออกแล้วเนี่ยแม่นะครับ สองเสียงนะครับ เสียงแรกก็ออกให้เพชรมหาชนเสียงสองก็ออกให้เพชรมหาชนเสียงสามผมจำไม่ได้ นะครับนี่คือประมาณนี้นะครับเราก็จะมาเจอกัน ถ้ามีเวลานะครับถ้ามีเวลานะครับ ก็จะมาเจอกันสรุปผลมวยราคาต่อรองในยกแต่ละยกนะครับก็แนะนำ เพิ่มเติมได้นะครับว่า ภาพเสียงชัดไหมอะไรไหมนะครับก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับข่าวสารวงการมวยกับริท เสรีไทยช่อง YouTube นะครับแล้วก็ เพจเนี่ยที่ท่านชมอยู่เนี่ยนะครับภาคสดศึกมวยไทยมีมวยเก่าๆวิจารณ์มวยนะครับแล้วก็ผมทำคอนเทนต์ที่จะไปสัมภาษณ์นักมวยเก่าๆนะครับ วันนี้นัดนัดไว้แล้วแหละนะครับจะเข้าไปวันเกิดอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับที่ค่ายเดชรัตน์มวยผมไปฝากซ้อมอยู่นะครับผมก็จะเข้าไปอวยพรวันนี้มีทั้งดีเซลน้อยนะครับพี่หมูผุดผาดน้อยชาติชายน้อย โอ้เยอะยอดมวยวันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะสัมภาษณ์นะครับ นักมวยเก่าๆใครที่ชอบมวยเก่าๆนะเพจผมเนี่ยส่วนมากผมจะทำเรื่องมวยเก่าคนชอบมวยเก่าจะเยอะนะครับก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับก็นัดนักมวยไว้หลายคนนะครับที่จะสัมภาษณ์ก็ฝากติดตามแล้วกันทำสกู๊ปมวยเก่าๆนะครับหรือว่าจะเป็นวิจารณ์มวยมวยใหม่มวยเก่าก็ ยำๆกันอยู่ในช่องนี้แหละครับ ชอบก็กดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับอาจจะหน้าใหม่ครับทำรายการอย่างนี้อาจจะหน้าใหม่ครับแต่ก็ หน้าเก่าครับถ้าภาคหูนะครับขอบคุณที่การติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณครับ